หนอหยุด ขวา ย่างหนอ ใช้จังหวะหยุดหน่อย แล้วซ้ายโยกตัว ย่างหนอ ขวา ย่างหนอ หยุดหนอ หยุดหนอ หยุดหนอสามครั้ง เตือนสติว่าหยุด จำไหม ต้องทำให้ถูกเนี่ยหยุดหนอ หยุดหนอหยุดหนอสามครั้ง กลับหนอ กลับหนอไม่ใช่ไม่ต้องเอาขวากลับซ้ายกลับนะ กลับให้ละเอียดลงไปเนี่ยกลับหนอ กลับหนอ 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 พอกลับหนอเสร็จแล้วยืนหนออีก5 ครั้ง เอาตรงนี้เลย ยืนหนอเขาสูงงอเข้าใจไหม ยืนหนอ5 ครั้ง ถ้าคนไม่เข้าใจต้องให้หยุดสะดือ แต่คนเข้าใจแล้วไม่ต้องไปสอนมันจะไวไปเลยมันจะคล่องเลย นะ มันจะคล่องแคล่วถ้าสมาธิดีมันจะคล่องไปในตัวอัตโนมัติ ยืนหนอไปเลย ไม่ต้องไปดูลมหายใจนะสูงงอเข้าใจไหมอย่าดูลมหายใจ มันจะเสียหลักการ พอนั้นเสร็จแล้วก็ยืนหนอ5 ครั้ง ยืนหนอ5 ครั้งแล้วก็ขวา ย่างหนอ ซ้าย ย่างหนอ ขวา ย่างหนอ แล้วก็หยุดนิดนึงแล้วก็โยกตัว โยกตัวไปเนี่ย ตอนนี้เป็นมีวันนี้เป็นไข้จะเป็นลม ขวาย่างหนอ หยุด ซ้ายย่างหนอได้จังหวะ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาเลยก็ไม่ได้จังหวะ เอาตรงนี้ และขณะที่เดินจงกรมเนี่ย ขณะที่เดินจงกรม เกิดเวทนา หยุด สมมติว่าขวาย่างหนอมาตรงนี้เกิดเวทนาปวดคอมาก ให้หยุดท่านี้ ไม่ต้องไปคิดเท้าหยุดท่านี้เลย พอหยุดท่านี้แล้วก็ตั้งตัวตรง ปวดหนอ ปวดหนอมันปวดคอ กำหนดได้แล้วพอมีสติดีแล้ว ก็ขวาซ้ายย่างต่อไป จำไว้ ไม่ใช่ว่า เดินเสร็จแล้วถึงจะไปกำหนดปวด เอาปัจจุบันเลย แต่ขวาซ้ายจะต้องหยุด ถ้าเกิดปวดท้องขึ้นมา หยุดตามไหน ซ้ายกำลังอยู่เนี่ยเกิดปวดท้องมา ทำท่านี้ ไม่ต้องไปเดิน ปวดหนอปวดท้อง เสร็จแล้วเราก็ขวาย่างต่อไป เท่านี้เองทำอย่างนี้ พอทำไปเสร็จแล้วไปถึงจุดหมายปลายทาง ขวาชิด ขวาชี้ไปแล้วก็ดุดหนอดุดหนอดุดหนอ3 ครั้ง แล้วก็กลับหนอ กลับหนอกลับหนอพอกลับเสร็จแล้ว ยืนหนอ5 ครั้ง พอยืนหนอ5 ครั้งแล้วก็จึงกำหนดขวาย่างซ้ายย่างไอ้ยืนหนอเนี่ยต้องหลับตา ทบทวนชีวิตของเรา สูงตามสูงต่ำตามต่ำ ทบทวนช้าๆอย่าทำเร็ว ยืน หนออย่าไปดูลมหายใจ แล้วก็ยืน หนอได้จังหวะ สติทบทวน แล้วทำให้เรารู้เหตุการณ์ในชีวิตได้ อ่านตัวออกบอกได้ใช่เป็นแน่ จำไว้ มันอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ จิตเกิดทางไหน จิตเกิดอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรื่องรจนาไอ้ง้อป่าไม่ใช่เรื่องเลวไหล จำไหม ง้อป่าเนี่ย ปากไม่พูดจิตไม่คิดมันจึงเป็นสมาธิภาวนา คือมีตัวปัญญา ไอ้หกเขยเนี่ยน่าโง่ไหม อาทุง้อ ไม่ค่อยรู้จักเรื่องสังทองไหม ไม่รู้ หกเขย ทวารหกรู้จักไหม มันโง่ มันช่วยสังทองได้เหรอ ทำไมต้องสวมเงาะมา เขาเป็นปริศนาธรรมเนี่ยคนเนี่ย พวกเนี้ย ไม่รู้จักเงาะ ไม่เสี่ยงพวงมาลัยให้เราแน่ เราก็เดินไปต้องหลายเมือง ไปเจอรจนาเข้า รจนามานั่งกรรมฐาน มันก็เห็นหนอ เดินหนอ5 ครั้ง ต้องเสี่ยงพวงมาลัยคนนี้แน่ ข้างในไม่ใช่เป็นทองคำข้างในเป็นตัวปัญญา มีวิชาความรู้เสี่ยงพวงมาลัยให้เลย เพราะว่า ไม่รจนาเขามีหลัก6 ประการ โลภสวยรวยทรัพย์นับวิชามีมารยาทเป็นข้าผู้ดีมีศีลธรรม คล้องพวงมาลัยไปเลยหมดเรื่องไปเท่านี้เอง เนี่ยคือตัวสติไอ้ทวารทั้งหกเนี่ย มันโง่ มันโง่ ตาหูจมูกลิ้นกายนี่คุณโง่เข้าใจไหม เข้าใจไหม หูก็โง่มีสติกันหรือเปล่า ฟังอะไรก็ไม่ใช้ปัญญาดุลพินิจพิจารณาเป็นประการใด ฟังส่งเดชไปแล้วก็เอามาคลี่คลายในชีวิต ฟังผิด จับ มากระเดียดได้เหรอ ฟังไม่ได้สับจับกระเดียดจนเสียหายมาก เราฟังด้วยปัญญาเนี่ยจะไม่เสียหาย อย่าไปมองคนในแง่ร้ายเห็นด้วยปัญญา จะมองคนดีหมด เพราะทุกคนเนี่ยต้องมีของดีทุกคน เราก็มีของชั่วเราก็มีทั้งดีทั้งชั่ว แต่คนที่เขามีปัญญาจะมองคนที่มีปัญญา ความชั่วของเขาอย่าไปรู้ของเขา ตอนนี้ มีประโยชน์มากนะ อาทุงอเข้าใจไหม ทวารหกคือไอ้หกเขย อีนางทั้งหกก็โง่มาเลือกผัวเป็นไหม มันเลือกผัวเป็นไหมอีนางหก จบเลย มันมีผัวเป็นไหม แล้วจะพูดไงดี นะ มันเลือกผัวเป็นไหม จบเลยไม่รู้จะพูดไง ที่สิงคโปร์ไม่มีทิ้งพวงมาลัยกันบ้างเหรอ ฮะ เลยเลิกพูดกัน เพราะเขาไม่มีพวงมาลัย อ๋อขอโทษ เขาไม่ใช่คนไทยแล้วจะรู้เรื่องสังทองได้ยังไง รู้เรื่องสังทองไหม เอาเลิกพูด เห็นด้วยปัญญา เนื้อคู่ของคนเราเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอดู บุพเพสันนิวาสลูกเรามีบุญวาสนาต้องได้คนดีหมด ไม่ดีไม่ได้หรอกไม่ต้องไปห่วง ถ้าลูกเราดีเนี่ยลูกสาวดีต้องมีสามีเป็นชาย ชายจริงหญิงแท้ ถ้าลูกสาวเราไม่เอาไหนเลย ได้ผัวไม่เป็นผู้ชายเป็นผู้ช่วย ผู้แชร์ผู้เตือน ผู้เตือนไม่เอา เข้าใจไหม นี่เพราะฉะนั้นการเดินเนี่ยต้องมีประโยชน์อย่างนี้เข้าใจไหมแล้วการนั่งเหมือนกัน การนั่งขัดสมาธิชั้นเดียวขัดสมาธิสองชั้นขัดสมาธิเพชร แล้วหายใจให้ยาวๆถ้าหายใจยาวๆได้แล้วสติจะดีขึ้นไว เรามีสมาธิจะไวมาก คนที่หายใจสั้นเนี่ยคนอารมณ์ร้อน ทำอะไรไม่ได้ดีหายใจสั้น หายใจต้องยาวๆ หายใจยาวๆไว้ ขัดสมาธิ จะเคยทำให้ดูต้องหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวจะสาธิตให้พวกเรามาลงเดินให้ดูทีละคนก็จะหมดเนี่ยคืนวันนี้จะจบไหมเนี่ย ถ้าพระในป่าท่านจะนั่งขัดสมาธิเพชร ท่านไม่นั่งอย่างพวกเรา เราเคยเดินธุดงค์ไปแล้วต้องนั่งอย่างนั้นหมด นั่งอย่างนั้นแล้วลุกปวดที่แรกน้ำตาร่วงแล้วมาที่หลังไม่ปวด พอเราผ่านการปวดแล้ว เนี่ยมันก็เป็นอย่างเนี้ยต้องกำหนดหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้น อาจารย์ยุพินต้องไปอธิบายเข้าใจ เดินเดินนั่งนอน เดินก้าวแค่ไหนเอาแค่นั้นแต่ให้ช้าลงไป ไม่ใช่ไปต้องดัดจริต ต้องเดินสั้นเดินยาวเดินอะไรไม่ต้อง บางคนเดินซ้อนกันอย่างเงี้ยขวาย่างหนอไปเงี้ยแล้วไปอย่างนี้ไม่ล้มเนี่ย ไม่ล้มเนี่ย ต้องล้มแน่นอน เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูสักครั้งหนึ่ง เอาออกมาสิลองเดินหน่อย เอามาเลยแถวนี้ ออกมาเดินที่ ออกมาเดินที่ เดี๋ยวต้องสอบก่อน เดินได้ไม่ได้ เอามาเดิน ออกมาเลย เนี่ยตรงนี้ เอานี่นั่นขวา จับ หลับตายืนหนอ5 ครั้งว่าดังๆด้วย ว่าดังๆ กำหนดว่าดังๆ ปลายเท้าขึ้นมา กำหนดได้แล้วลืมตาดูปลายเท้า ว่าดังๆ อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกพิจารณาอย่าเพิ่งยก หนอลงพื้นพอดี ก็ให้ได้จังหวะ นะไม่ได้ผล ย่างไปแล้วอย่าเพิ่งยกข้างโน้นมา ถ้ายังไม่กำหนดนะอย่าเพิ่งไปยกนะมันเป็นอดีต ขวาต้องยกนี่ ซ้ายก็ยก ถ้ายังไม่กำหนดอย่ายก นี่เช่นขวา ย่างหนอนี้อย่าเพิ่งยก ถ้ายกก็ซ้าย ย่าง หนอ อย่างนั้น ถ้าหากว่าเราจะหยุดก็ขวาทับซ้ายมานะ บอกจุดหนอสามหน หยุดหนอสามหน พักกลับหนอกลับทางขวา ว่าดังๆ สี่คู่หรือห้าคู่แปดคู่ได้ แล้วแต่เรา สี่คู่ก็ได้ห่างๆ มันมีสี่กับแปดท่าน กลับหนอกลับไปเลยหนอลงพื้น ใหม่ๆเอาสี่คู่ ให้ยาวๆหน่อยพอตอนหลังใช้แปดเลยกลับหนอกลับหนอ ทำไมต้องอย่างนั้นเพราะใหม่ๆยังทำไม่ได้ เอาหยาบๆไปก่อน แล้วก็ไปเอาละเอียด ให้ละเอียดเข้าไว้ มันเขาไม่ได้จำกัดไว้หรอก สี่คู่ไปหาแปดคู่ พอกลงแล้ว ยืนหนอห้าครั้ง เอาละพอแล้ว ขอให้ทุกคนทำให้ได้อย่างนี้นะ คือพยายามให้ได้จังหวะ ถ้าไม่ได้จังหวะไม่เกิดประโยชน์เลย ไม่ได้ประโยชน์ ไอ้กลับหนอ กลับหนออย่างที่ท่านพระครูว่าเนี่ยเอา4ไปหา8อาจารย์ยุพินจำไว้เอา หยาบไปหาละเอียด กลับหนอ กลับหนอ กลับหนอกลับหนอพอแล้ว4คู่ แล้วเอา8คู่ ให้ละเอียดเข้าไว้ ถ้าคนเราเนี่ย ทำไม่คล่องพอสติดีสมาธิดีมันจะคล่องแคล่วไปเองเลยโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องสอนเลย คนเราเนี่ยทำอะไรยืดยาด คนที่ยืดยาดทำอะไรช้า หรือทำอะไร ผิดพลาดมันห้างกรรมฐาน พอทำกรรมฐานเสร็จแล้วรู้เลยว่าเขาจะทำได้ไหมถ้าทำได้มันจะคล่องแคล่วกว่าเก่า ถ้าทำอะไรผิดพลาดจะน้อยลงไป ผิดพลาดน้อยเลย ถ้าทำอะไรก็จะรู้ตัวว่าผิดหรือถูก และจะรู้ตัวขยันขึ้นก็ไม่ขี้เกียจเลย อาจจะว่าคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วทันใจถูกต้องเป็นธรรม ไม่จำเป็นต้องรับปริญญาโทปริญญาเอก ถ้าคนที่มีสมาธิมีสติดีฝึกไว้จนมั่นคงเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้ามีทุกข์มันจะออกมาแก้ ถ้าไม่มีทุกข์มันจะเฉย ถ้ามีทุกข์แล้วสติมันจะบอกทันทีว่าเกิดทุกข์อะไร ทุกข์หนอ โกรธหนอ ออกมาทันทีออกมาแก้ให้ ว่าแก้อย่างนี้แก้อย่างนี้แก้อย่างนี้ ไม่ใช่หมายความว่าคนอื่นมาบอก ไม่ใช่หนังสือบอก หนังสือบอกแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้เพราะแต่ละชีวิตนี่มีทุกข์ไม่เหมือนกัน มีทุกข์คนละอย่าง เพราะตัวเองต้องทำเองนะ ถ้าหากว่าไปหาคนนู้นเข้ามาแก้ปัญหาเนี่ยมันจะได้เหรอ มันลงยาวเข้าใจไหม เรามีทุกข์เรื่องอะไรเขาจะรู้เหรอในบ้านเรามีอะไร แล้วสามีกับเราเป็นยังไงกันแล้วบ้านอื่นมันจะรู้อะไรถ้าเรารู้เหรอ แล้วเราไปรักใครเราไม่รู้เหรอ เราไปเกลียดใครเราไม่รู้เหรอ แล้วเราไปด่าใครไปแช่งใครเราก็ไปรู้ตัวอยู่แน่นอน พอนั่งกรรมฐานปั๊บ บอกบทแก้เลยต้องใช้กรรม ไม่ช้าต้องโดนตบต้องโดนตีแน่นอน ไม่ช้ามาเลย2 วันโดนตบไปเลย บอกว่าอย่าไปโกรธเขาไม่ต้องไปแจ้งความ เราไปตบเขามาก่อน ไอ้สติมันจะบอกว่าไปตบเขามาก่อนมันก็หายโกรธกันไปเวรชนะด้วยการอย่าจองเวรกัน อย่าจองกรรมกัน เพราะฉะนั้นเด็กสอนง่ายไม่ยากนัก แต่สอนให้ช้าไว้เด็กมันค่อยชอบซน มันทำอะไรชอบไว ต้องช้าให้ได้อย่าไว้ อย่าวิ่ง ไม่ได้ อันนี้สำคัญมากในการปฏิบัติกรรมฐาน ข้างหลังเดินได้ไหมทำได้ไหมเนี่ยที่เนี่ย ทำไม่ได้ออกมาเลย จะได้บอกให้ ได้ไหม ต้องทำให้ได้นะ ไม่ต้องอาย บางคนเนี่ย คิดอะไรไม่ออก ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ไม่ต้องปรึกษาอะไรปรึกษาพิเภก ถุงงอก็ไม่รู้จักพิเภกรู้จักพิเภกไหม นะ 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 พิเภกเป็นสตรีนะ แล้วก็ไอ้หนุมานเป็นอะไร นะ ไอ้องคต ลิงองคตเป็นอะไร จำไว้เลยจิตมันคด จิตมันหลอกลวงเขาจึงเรียกว่าลิงองคต มันต้องไปหลอกลวงไอ้ทศกัณฐ์ หลอกลวงพระฤาษีเอาหัวใจไอ้ทศกัณฐ์มาให้ได้ต้องใช้องคต ไปหลอกลวงพระพรหมมา ไปเอาพานมาให้ได้ เพื่อจะฆ่าอินทรชิต พระรามแผลงศรไปอินทรชิตตายก็ต้องเอาพานหลอกไม่งั้นตกไปพื้นไฟจะไหม้โลก ต้องใช้จริงต้องใช้องคต จิตนี่มันคดได้แต่คดตอนไหนแล้วเป็นอันธพาลเลย ต้องมีองคต ไอ้สุครีพเนี่ยไอ้ลิงแดง โมโหเรียกว่าหน้าแดงเข้าใจไหม ไอ้ลิงขาวลิงดำมาหักเนื้อหนาพระฤาษี เข้าใจไหม พระฤาษีก็ออกมาไอ้ลิงทำไมมาหักเนื้อหนากู ไอ้ลิงดำก็ว่าลิงขาวไม่ดีไอ้ลิงขาวก็ว่าไอ้ลิงดำไม่ดี พระฤาษีก็สอน ไอ้ดำไม่ให้ไอ้ดำ จิตมึงดำ มึงหาเรื่อง ไอ้จิตขาวเนี่ย จิตใสสะอาด คือเป็นลิงคือตัวจิต มันขาวกว่าดำ เพราะฉะนั้นฤาษีก็บอกไอ้ดำ ไอ้ขาว ไอ้ดำมึงทำจิตให้ขาวนะ ทำให้ขาว อย่าทำให้จิตดำต่อไปชนนี่มาหักเนื้อหนากูหมดนะ ว่าแล้วไม่ทันช้า สอนเรียบร้อยดีแล้ว พอเลอสีก็ เปล่งวาจาไอ้ลิงขาวโปรดไปทิศบุรพา เข้าใจไหมไอ้ลิงดำไปตกนะไปทางตะวันตก ไปทางทิศตะวันตก พอเลอสีก็เสด็จเข้าบรรณศาลาปีพาทดทำเพลงเสมอ พระเอกออกได้เข้าใจ รู้เรื่องไหมเนี่ย
พอรู้
ไอ้ลิงดำคือจิตดำ ใจดำอำมหิตเหี้ยมโหดทารุณดุร้ายฆ่าสัตว์ตัวเป็นจำตายไอ้ลิงขาวนั้นน่ะก็คือจิตมันใสสะอาด มันจึงลบได้ไอ้ลิงดำไอ้ลิงดำเนี่ยตัวขัดคอใจดำอำมหิตเข้าใจไหมอาสุงอ้อย
เข้าใจเจ้าค่ะ
รู้เรื่องไหม
รู้เรื่องเจ้าค่ะ
ไอ้พิเภกเป็นตัวสติ
เจ้าค่ะ
เวลาข้าศึกยัดลงมา พระรามจะต้องถามตัวสติ ใช่ไหม สติก็บอกให้หนุมานออกไปต่อก่อน ลานรอนกับไอ้ยักษ์สา ในสนามยุทธนานะบัดนี้ รู้เรื่องไหม นะ
พอรู้เรื่องเจ้าค่ะรู้เรื่อง ถ้าเป็นธรรมะพอรู้เจ้าค่ะ
นะ
ถ้าเป็นธรรมะรู้เรื่องเจ้าค่ะ
อะไรฮะ
ถ้าเป็นธรรมะรู้เรื่องถ้าเป็นธรรมะรู้เรื่องพอรู้เรื่อง
ถ้าเปรียบเป็นธรรมะไม่เข้าใจพระรามคือเขียวชะอุ้มไปพุ่มสวัยไหนปลูกต้นไม้เขียวชะอุ้มอารมณ์ดี เดินตั้งแต่นี้ไปทางโน้นแล้วไปถึงทางโน้นแล้วก็กลับ มาพร้อมๆกันมาทางนี้ไม่ต้องออกเสียง เดินให้ได้จังหวะหน่อย อย่างที่อธิบายเนี่ยนะ